เย้ วันนี้มาดอนหอยหลอด
อ่ะ
มาดู นกนางน
ที่ละสี่ห้าหลา
โนวัน
วล
พอดีละมีเห็นมันออกช่วงตอนเช้ามันออกศูนย์
สวยมากเลยเหมือนเป็ดเลย
อืม
มันเหมือนห่าน
วันนี้ดอนหอยหลอดนกเยอะแยะเลย
ป๊าป๊ามันเหมือนห่านมากกว่า
ห่านอะไรเหมือนเป็นเหมือนเป็ดเหมือนอะไรสักอย่าง <laughs>
เออเพราะว่า
สวยมากเลย
ตอนตอน
แม่ดูมันพูดได้ด้วย ป๊าป๊ามีแพรด้วยนะ
อืม
เออเยอะ เยอะ ปีกมันสวยกว่านกอีก มันก็เหมือนนกป๊าป๊า นกพิราบมันกลัวน้ำนะ สวยอ่ะ ถุงยี่สิบบาทเองอะ อ้าวไม่ เอาป้าใส่ถุงมือหรือยัง เอาป้าใส่ถุงมือก่อน แต่หนูแต่หนู ถ้ามาเข้าใกล้ๆก่อน
ท่องเที่ยวคึกคักดอนหอยหลอด
ไปหนูไม่ไป
ไปแล้ว
เย้มากันอยู่แล้ว ป๊าป๊าคนมันตกเยอะแยะเออ ป๊าป๊า เลย
<laughs> ตกใจไปไปแล้ว
โอ้ดูป้าไปโดนฝนเหรอ
โอ้ยว่ะ เยอะแยะเลยไอ้ว่าหันหน้ามาดิลูก เย้